ในที่สุด เราก็ได้แต่งงานกันสักที จริงๆแล้วผม
เฮ้ยไอ้น้ำแดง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  แมวแมวกูวิ่งกลับมาเข้าคุกแน่
แน็ก แน็ก อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะแน็ก ทำใจดีๆไว้นะแน็ก ใครก็ได้ค่ะช่วยด้วย ใครก็ได้ค่ะช่วยหนู แน็ก แน็ก
ตอนนี้คนไข้พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ แต่ว่า เนื่องจากคนไข้ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก ทำให้ตอนนี้คนไข้อยู่ในสภาวะของเจ้าชายนิทรา แล้วก็หมอไม่สามารถให้คำตอบได้แน่ชัด ว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
คุณเมยคะ คุณแน็กสรศักดิ์สามีของคุณที่เป็นเจ้าชายนิทรามา7 ปี ตอนนี้ฟื้นแล้วนะคะ
อะไรนะคะ แน็กสามีของฉันฟื้นแล้วเหรอคะ งั้นเดี๋ยวฉันจะรีบไปโรงพยาบาลเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อน สามีของเธอชื่อแน็กเหรอ
ใช่ค่ะท่านประธาน มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าอ่ะ
งั้นฉันขอตัวนะคะ
ฮัลโหล ไปตามสืบสามีของเมยที่เป็นแม่บ้านของบริษัทเรา ว่าใช่พี่แน็กพี่ชายของฉันที่หนีออกจากบ้านไปหรือเปล่า
พี่แน็กจะคบกับผู้หญิงที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบนั้นไม่ได้นะคะ ผู้หญิงคนนั้นจะต้องเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมที่สุด และเป็นลูกคุณหนูของตระกูลใหญ่โต ถ้าพ่อกับแม่รู้เรื่องนี้ มะเหมี่ยวคิดว่าพ่อกับแม่คงไม่เห็นด้วยแน่ๆอีกอย่างนะ มะเหมี่ยวคิดว่า อีผู้หญิงคนนั้นนะมันไม่ได้รักพี่แน็กจริงหรอกมันหวังแค่จะเกาะพี่แน็กกินเท่านั้นแหละ
แต่พี่รักเขา
ถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่รับไม่ได้เนี่ย พี่ก็จะไปอยู่กับเขา แล้วพี่จะบอกอะไรให้มะเหมี่ยวรู้ไว้นะ เขาไม่ได้หวังจะมาเกาะพี่แบบที่มะเหมี่ยวคิดหรอก เพราะว่าพี่ ปิดบังตัวตนและฐานะกับเขา งั้นฝากบอกพ่อกับแม่ด้วยละกัน ว่าพี่จะแต่งงานกับเขา และไปอยู่กับเขา แล้วทุกคนก็อย่าหวังว่าจะได้เจอหน้าพี่อีก
พี่แน็ก พี่แน็ก
7 ปีที่ผ่านมา คุณคงลำบากมากสินะ ขอบคุณคุณมากเลยนะ ที่คุณยังรักผม แล้วก็ไม่ทิ้งผมไปไหนอ่ะ
คุณรู้ไหมคะว่า7 ปีที่ผ่านมาภรรยาของคุณลำบากขนาดไหน เธอทำงานวันละ5 อย่าง เพื่อหาเงินมาเป็นค่ารักษาพยาบาลให้คุณแต่ก็แทบจะไม่พอ หลังจากนี้ คุณต้องดูแลภรรยาของคุณให้ดีนะคะ ให้เท่าเทียมกับที่เธอดูแลคุณ ถ้าเกิดคุณทำไม่ได้เนี่ย คุณต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะคะ
ครับคุณหมอ ผมสัญญานะ ว่าผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุดในโลกเลย
งั้น เดี๋ยวฉันขอไปหาแม่นะคะ จะไปบอกข่าวดีว่าคุณฟื้นแล้ว
ครับ
ที่ให้ผมไปตามสืบ เป็นคุณแน็กพี่ชายคุณมะเหมี่ยวจริงๆครับ
งั้นเตรียมจัดงานต้อนรับพี่ชายของฉันให้ยิ่งใหญ่สมกับเป็นตระกูลที่รวยที่สุดในประเทศ ในที่สุดก็หาพี่เจอสักทีนะพี่แน็ก
เดี๋ยว หนู พี่ได้ข่าวมาว่าสามีของหนูที่เป็นง่อยเนี่ยมันฟื้นแล้วใช่ปะ
ค่ะ
อ่ะ พอมันฟื้นแล้วเนี่ย หนูก็คืนเงินที่หนูยืมพี่มาได้ละ
คุณบอยคะ เงินน่ะฉันค่อยๆคืนได้ไหมคะ ตอนนี้แน็กเขาเพิ่งฟื้นน่ะยังทำงานไม่ได้ แต่ฉันสัญญาเลยนะคะว่าฉันจะหามาคืนคุณบอยทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ
ไม่ได้ เงินตั้งล้านหนึ่ง มึงต้องคืนมาเดี๋ยวนี้
แต่ตอนนี้ฉันไม่มีเงินสักบาทเลยนะคะ
กูว่าแล้วว่ามึงต้องไม่มีปัญญาคืนกูอยู่แล้ว งั้นกูมีทางเลือกให้มึง มาแต่งงานกับฉัน และฉันจะยกหนี้ให้ทั้งหมดเลย กลับไปเลิกกับไอ้สามีง่อยของเธอซะ เธอลองคิดดูให้ดีนะ เธอคงไม่อยากให้มันลำบากหรอกใช่ไหม
ตกลงค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณ แต่ช่วยให้เวลาฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันขอไปหย่ากับสามีก่อน
อืม
มะเหมี่ยว
พี่แน็ก กลับมาได้สักที พี่แน็ก กลับมารับตำแหน่งประธานบริษัท Action Group เถอะนะ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ พ่อกับแม่เสียแล้ว ในพินัยกรรมอ่ะ พ่อกับแม่ เขียนยกมรดก แล้วก็บริษัทเนี้ยให้พี่กับภรรยานะ
เป็นไปได้ไงอ่ะ เขายอมรับในตัวภรรยาพี่ได้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าพ่อกับแม่รู้ ว่าภรรยาของพี่อ่ะดูแลพี่เป็นอย่างดีตลอด7 ปีที่พี่ป่วย ท่านสองคนก็คงรักภรรยาพี่มาก เหมือนกับที่หนูรู้สึกอยู่ตอนนี้
ตกลง งั้นต่อจากเนี้ย พี่จะไม่ปิดบังตัวตนให้กับเขา พี่จะตอบแทนเขา และดูแลเขาให้ดี ตอบแทนเขาที่เขารักและดูแลพี่มาโดยตลอด มะเหมี่ยว พี่จะจัดงานแต่งอีกครั้ง จัดให้ยิ่งใหญ่ สมกับความรักที่เขามีให้กับพี่ พี่ฝากมะเหมี่ยวด้วยนะ
ได้ค่ะพี่แน็ก
เมยครับ นี่คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ ว่าผมจะจัดงานแต่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะ
เราหย่ากันเถอะ
อะไรกันเมย อย่าอะไร
นี่เป็นใบหย่านะคะ เมยเซ็นแล้ว เหลือก็แต่คุณนะ เราจะได้หย่ากันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เซ็นซะค่ะ
แต่ผมเพิ่งฟื้นนะเมย เออจู่ๆจะมาหย่ากับผมทำไมอ่ะ
รู้ไหมว่า7 ปีที่ผ่านมา ฉันลำบากแค่ไหนนะ
ผมรู้ แต่เดี๋ยวผมจะชดเชยให้ไง
ชดเชยอะไร อย่างคุณจะมีปัญญาที่ไหนมาชดเชยให้ฉัน ฉันโคตรเบื่อแล้วที่ต้องมาใช้ชีวิตลำบากแบบเนี้ย ฉันอยากมีชีวิตที่สุขสบาย เซ็น
ไม่อะเมย ตอนเนี้ย คุณก็จะมีชีวิตที่สุขสบายแล้วนะ ตอนนี้ผมเป็นถึง มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในประเทศเลยนะ คุณไม่ต้องห่วงนะ ผมจะดูแลคุณอย่างดี ทำให้คุณไม่ต้องลำบากอีกแล้วอะ
พูดเพ้อเจ้ออะไรอะ พูดมาไม่อายปากเลยเหรอ ร่ำรวยอะไรคะ ฉันจะบอกให้นะ ฉันจะไปแต่งงานใหม่ กับคุณบอย ประธานบริษัท KB Group เซ็น
ประธานบริษัท KB Group อย่างนั้นเหรอ
อืม
คุณดูแลผมมาตั้ง7 ปี ผมไม่เชื่อหรอกนะ ว่าคุณจะหมดรักผม แล้วก็จะหย่ากับผมแบบนี้
เสร็จพิธีแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่เสร็จ ตามธรรมเนียมของตระกูลเราเนี่ย เจ้าสาวต้องกราบเท้าเจ้าบ่าวถึงจะเป็นอันเสร็จพิธี
คุณบอยคะแบบนี้มันไม่เกินไปหรอคะ
มันเกินไปยังไง มึงจะไม่กราบก็ได้นะ แต่มึงต้องคืนเงิน1 ล้านมาให้กูตอนนี้ มึงกราบดิ ลงมา เร็ว ช้าอะไร
เร็ว มึงทำอะไรของมึง
มึงกล้าดิยังไงมาต่อยหน้ากูฮะแล้วมึงต่อยกูแบบเนี้ยมึงคิดว่ามีปัญญาใช้หนี้แทนเมียมึงเหรอ
นี่อะไร
นี่มึงไม่รู้อะไรเลยเหรอไอ้แมงดา เมียมึงยืมเงินกู1 ล้านบาทเพื่อใช้รักษามึงไง มึงรู้แบบนี้แล้ว มึงมีปัญญาจ่ายไหม
1 ล้านเหรอ2 ล้านบาท พอไหม
มึงไปเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหน
ก็กู คือทายาทตระกูล Action Project และตอนเนี้ย กูก็จะมาเป็นประธานบริษัท Action Group
พอสักทีเถอะแน็ก พูดอะไรออกมาแน็กไม่อายหรอ แต่เมยอายนะแน็กกลับไปได้แล้ว
เมยนั่นแหละพอสักที หยุดทำเพื่อแน็กสักทีเถอะ ขอให้แน็กทำเพื่อเมยบ้างได้ไหม
กูว่ามึงหยุดเล่นละครเถอะ ทายาทของบริษัทแอคชั่นกรุ๊ปหายตัวไปตั้งนานแล้วป่านนี้คงตายแล้วมั้ง แล้วมึงรอดูแล้วกัน เดี๋ยวงานนี้คุณมะเหมี่ยวจะมาด้วย มึงจะได้รู้ ว่าการที่แอบอ้างเป็นตระกูลที่รวยที่สุดในประเทศ จุดจบมันเป็นยังไง
งั้นมึงก็คอยดู ว่าคนที่ดูถูก ข่มเหง เมียของตระกูลที่ร่ำรวยที่สุด จุดจบมึงจะเป็นยังไง
มึงอย่าปากดีเหรอฮะ คุณมะเหมี่ยว สวัสดีครับ คุณมะเหมี่ยวดูไอ้ตอแหลนี่สิครับไอ้หมอนี่มันแอบอ้างว่ามันเป็นพี่ชายคุณมะเหมี่ยวอะครับ คุณมะเหมี่ยวต้องจัดการมันนะครับ
งั้นนายก็คอยดูว่านายจะโดนอะไรบ้าง นี่คือพี่ชายของฉัน แล้วตอนนี้เขากำลังจะกลับมาเป็นประธานบริษัท Action Group ที่คอยช่วยสนับสนุนบริษัทนายอยู่
แต่ต้องเสียใจด้วยนะ เพราะตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป บริษัทนายล้มละลายแน่ เพราะว่าบริษัทเรา จะถอนหุ้นออกจากบริษัทนายทั้งหมด
ผมขอโทษนะครับคุณแน็กคือเรื่องเมื่อกี้ผมผิดเองครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับพี่ให้ผมทำอะไรก็ยอมครับผมขอโทษครับ
ได้ ฉันยกโทษให้ ฉันเห็นว่านาย ก็มีส่วนที่ช่วยเหลือฉัน ส่วนนี่ ฉันก็ชดใช้ให้นายหมดแล้ว แต่นี่ที่นายรังแกภรรยาฉัน ฉันไม่ยอม นายต้องก้มกราบภรรยาฉัน ฉันถึงจะไม่ถอนหุ้น
Action Project.